วันนี้เขาติดตะแกรงมาด้วยตะแกรงตัวนี้ก็มีขายนะครับนะต้องสั่งดูใน ทาง YouTube Facebook อะไรเนี่ยลองหาดูนะครับนะ นี่เรามาดูตัวติดตั้งข้างหลัง นะครับ ข้างหลังเนี่ยเราจะถอดอะเราก็เลื่อนตัวนี้มาปุ๊บนะแล้วเราก็จะถอดได้นะครับนี่ เราทำเอาไว้ นะ นี่ตัวนี้ครับ ก็ ไม่เกะกะนะครับไม่เกะกะดูสวยงาม กระทัดรัดดี นะครับนี่อันนี้หนึ่งตัว ตัวท้ายตัวที่หนึ่ง นะครับ ถอดง่ายใส่สะดวก ถอดไป ส่งนักเรียนนะไม่ต้องเอาติดไป นะครับเอาไปซ่อมบำรุงได้คล่องแคล่วไม่ต้องจ้างช่างถอดครั้งละ80 บาท แล้วก็เอาไปต่อทะเบียนนี่เรื่องใหญ่เลยนะต่อทะเบียนถ้ามีพ่วงข้างเนี่ยเขาไม่ให้ต่อนะครับ นี่มาดูตัวหน้า ตัวหน้าแล้วก็ใช้ติดตั้งที่คอนะครับนะเป็นตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทำให้เป็นตัวอย่างมาแล้วหาไม่ค่อยเจอแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น นะครับก็ต่อออกมาลักษณะนี้นะครับนะเชื่อมคอได้แข็งแรงไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง นะครับกลัวจะมองเห็นไม่ชัดนะ แล้วก็ตั้งทรงให้มันเสมอ เอียงๆนิดๆนะครับ แล้วก็ เราก็มาดูตรงนี้นี่อย่าให้มันติด กับบังลม นะอย่าให้มันใกล้กับบังลมมาก มันพอดีพอดีนะครับเนี่ย ให้มันเสมอก็โชกลงมาเลยเอียงๆ ขนานก็โชกลงมานะครับผมบอกทุกครั้งนะเพื่อเอาไปติดตั้งเองสั่งได้นะครับสั่งได้นะอุปกรณ์ชิ้นนี้ นะแล้วก็ถอด นะครับ หล่นเลย นะเนี่ยมันก็ดูเล็กๆนะครับแขวนของได้นะถ้าถอดออกแล้วเราก็แขวนของได้ นะครับนะ หลวม มันพอดีมันก็ไหลมันก็หลวม ปั๊บเลยนี่นะ อย่างนี้ เรามาดูตัวกลาง ตัวกลางก็ ทำลักษณะ เวฟร้อย นะเวฟร้อยนะครับมี เหล็กเฉียงขึ้นมานะครับนะ เฉียงขึ้นมามีน็อตขันตรงนี้นะข้างในจะต้องมีบูทนะครับข้างในจะมีบูทตัวหนึ่ง นะหนุนออกมา แล้วก็ตีเหล็ก นะครับถอดให้ดูหน่อย ตีเหล็กเฉียง นะครับเฉียงขึ้นมาตัวนี้จะเห็นชัด นะครับเนี่ยเห็นชัดเลย นะครับลักษณะนี้องศาประมาณนี้ นะครับและตัวนี้ก็ เอาติดเชื่อมกับพักเท้านะครับถอดออกได้ใช้น็อตเบอร์14นะครับนี่ อันนี้ก็จะใช้ได้แล้วใส่เกียร์ไม่ติดนะครับใส่เกียร์ตรงนี้ไม่ติด นะไม่ติด พักเท้าไม่ต้องถอดทิ้งใส่ได้เลยนะครับพักเท้าไม่ต้องถอดทิ้ง แล้วเราก็หยิบไปใส่ นะครับนี่ ใส่ข้างบนตัวนี้ไม่ติดอะไร ตรงนี้ไม่ติดอะไรครับเพราะช่วงมันเล็กนี่ ดีโอเคเลยตั้งศูนย์ให้พอดี เที่ยงหน่อยนะครับตั้งศูนย์ที่ล้อแล้วก็มาตั้งตรงนี้ นะครับนี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย นะครับเห็นว่าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ นะ เป็นดรีมที่รุ่นเก่าก็จะเอามาใช้ นะครับนะเอามาใช้ ในงาน ขายของ ไม่ให้เสียเวลาจอดอยู่เปล่าๆเอามาใช้งาน เพื่อเสริมสร้างคุณภาพของครอบครัว เอาละครับวันนี้ ขอส่งผลงานแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ